มาขึ้นมาแล้วโยน
Gunner So Good.
วันนี้เด็กๆจะมาเล่นอะไร
Skimboard ค่ะก็คือเขาให้ลองเล่น
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากเลยแบบน้ำขึ้นไง
ใช่ทุกคนแล้วก็คือเขาให้บอร์ดเล็กของคนตัวใหญ่ก็ต้องใช้บอร์ดใหญ่ของเราตัวเล็กก็ใช้บอร์ดเล็ก
โอเคโอเคเราจะมาลองเล่นสกิมบอร์ดยังไม่เคยเล่น
ยังไม่เคยเล่นเลย
รอขึ้นมารอขึ้นมาแล้วหนูก็โยนแล้วหนูก็คลืดไปเลย มาขึ้นมาแล้วโยน ไม่ใช่ มา
ไม่ฝึกฝึกฝึก
อ๋อฝึกฝึกโอเคฝึกต้องให้มันมีน้ำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกูด
เออเออใช่ใช่
ไป ตามน้องกูดไปเลยโยน โยน เอาใหม่เอาใหม่ ขึ้นมาแล้วก็โยน
น่ากลัวมากกันน่าหรอกกันน่าหรอก
ไว้ข้างหน้า ไปเลย
เกิดเกิด
เล่นแล้ว เล่นแล้ว ย่อเยอะๆย่อเยอะๆแล้วโน้มตัวไปข้างหน้าเทคนิคคล้ายๆเซิร์ฟเลย ไม่งั้นมันหงายท้องกันเนอร์พอขึ้นแล้วกันเนอร์ย่อ ย่อ เป็นไงกู๊ดเหนื่อย วิ่งตามบอร์ด
เหนื่อยเกินไม่เชื่อมันจะยากคิดว่ามันง่ายเลย
<laughs> เยี่ยมเกือบได้แล้วลูก เอ้ยได้แล้ว
น้องจับอย่างนี้นี่โกด แล้วเหวี่ยงไปอย่างนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้แล้วเดี๋ยวเราต้องมาซ้ำอีกซ้ำอีกซ้ำอีกทำซ้ำอีกชอบป่ะ
ใช่ซ้อมไปเรื่อย ชอบ
วันนี้เป็นวันที่สองนะคะที่เด็กๆจะมาเล่นสกิมบอร์ดกันอีกรอบนึง ตอนกลางวันน้ำมันไม่ขึ้นนะพอมันไม่ขึ้นแล้วมันก็ มันจะมี เศษไอเนี่ยหอยอ่ะเยอะมาก เวลาเราเล่นสกิมบอร์ดก็คือสิ่งที่เราจะต้องระวังก็คือระวังพอล้มจากบอร์ดเนี่ยระวังบอร์ดมันกระแทกเราเพราะว่าบางทีคลื่นเนี่ยพาให้บอร์ดมันกระแทกเรากระแทกข้อเท้า
แล้วโดนไปแล้ว
ต้องระวังไหนก็ได้ลอง
เขาบอกถ้ามัน control ได้มันจะ control
เอ้ยได้ได้เออได้แหละเริ่มจากเล็กๆก่อน มามา โอ้ย อ่า ได้แล้ว
อ้าวอีกแล้ว สอง
กันเนอร์วิ่งเยอะที่ไรได้ทุกทีเลย
อืม อ่าครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
โอเค
ทุกคนเห็นอะไรไหม มีใครบางคนอู้อยู่ นั่นนะ
นู่น
นั่นนะ
จุดจุดวันนี้ไม่ยอมเล่น พอขี้เกียจเปลี่ยนชุด
ใช่
ใครอยากมาก็มาที่
เออแล้วก็มาได้ที่โบตานีบีรีสอร์ทนะคะ
เขาจะมีให้เช่าตัวสกิมบอร์ดตรงนี้นะคะ โอเค
ใช่
bye bye กันนะ bye bye ลูก bye bye
พี่โก้ได้บายแล้ว
รอบสุดท้าย
หนึ่ง สอง สาม
ว้าย ได้แล้ว